มาแม่ดูดหาแม่ดูดน้ำให้ค่ะ
มันดันแดนนี่คือยา
อ่าครับ
ยาแก้แพ้โซโล่นี่
ครับผมอ่ะกินน้ำด้วย อ่ะแล้วกินอันต่อไปครับ อืมชิลมาก <laughs> โอเคมา
อืม อืม
ครับอือหือนี่ไงผ้าลูกแม่เอาผ้าวางไว้ให้หนูเห็นไหม อ่ะกินต่อไปลูกกินอันต่อไปก่อนครับ อ่ะน้องยีนกินยาอันต่อไปก่อนลูก
เอออันนี้มันอันแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ยาลูกสลิงยาค่ะ
ข้างล่างล่ะ
ฮะ
ข้างล่าง
ข้างล่างอันไหน
เนี่ย
มันก็เป็นตัว number ไงลูกอ่ะกินก่อนดูแม่เอาน้ำเปล่าให้อ่ะดูก่อน
มันเป็นยาเหรอ
อันนั้นคือยาฆ่าเชื้อครับ
แอะ
อะไรล่ะหนูก็ดูดเข้าไปสิลูก แท่งมันยาวไปหรือเปล่า โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะน้ำเปล่าครับ โอ้โหโอ้โห ยาฆ่าเชื้อลูกมันจะกินยากนิดนึง อ่ามาน้ำเปล่าครับอ่ะแม่ให้น้ำเปล่าอีกอันนึง โอเค
ใส่ยาว
เออสลิงยาว อ่าต่อไปเอาสีอะไรครับต่อไปมียาแก้ไอแก้แพ้แก้ไข้ ไม่ให้น้ำเปล่าด้วยนะ
เออ
เออกินน้ำเปล่าก่อนลูก อ่ะ เอาเร็วๆเอายาก่อนสิลูก เหลืออีกสองสลิงลูกยาเร็วๆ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 มา
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลย มาเดี๋ยวแม่ดูดน้ำเปล่าให้ ต่อไปเอาสีอะไรเอายาสีอะไรครับสีส้ม
ยาอัน อันอันแดงอันนี้พาอีกเหรอ
อ่ายาครับ
ไม่หมดเละทำไมเป็นเละทำไมเละทำไมมันเป็นสีอ่ะ
เออก็มันมีสองสีอย่างนี้ลูกมันมียาแก้ไข้แล้วก็ยาแก้แพ้
ไม่ไม่เหมือนนมเหรอ
มันสีคล้ายๆ
แม่นมเปรี้ยว
เออนมเปรี้ยวกินเลยกินเลย อือเก่งมากอ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้น้ำเปล่าครับนี้น้ำเปล่าเอ้ย อ่ะต่อไปกินน้ำสีส้มหน่อยครับ
ต้องกินน้ำเปล่าก่อน
อ๋อกินน้ำเปล่าก่อนได้เลย
อืมอืม
อ่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า อ่ะเหลือสลิงสุดท้ายแล้วลูก
เออ
อันนั้นน้ำเปล่าลูกน้ำเปล่า
เต็ม
โอเค เก่งมากครับ
อืม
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 อ่ะไม่ให้เพิ่มอีก อุ้ยเก่งเอาเลย จัดไปเลยกินน้ำเปล่าครับ เก่งที่สุดเลย อืม อันนี้คือน้ำเปล่า ค่อยๆกินลูก เดี๋ยวทะลัก เดี๋ยวอ้วก เอาบอกหน่อย น้องยีนเป็นอะไรเหรอครับ อ่ะพูดกัน
มีวัด
ฮะ
มีวัด
มีหวัดแล้วเป็นอะไรอีกครับ
ไอ
ไอ แล้วก็มีน้ำอะไร มีน้ำมูกอืม
น้ำมูก
แล้วน้องยีนกินยาเก่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ไม่หายด้วย
เดี๋ยวก็ แล้วก็ไม่หายด้วย <laughs> เดี๋ยวก็หายครับ กินยาเดี๋ยวก็หาย โอเคไหม โอเค ไหนทำไงสู้ๆ สู้ๆนะครับ ทำอะไร <laughs> mini heart เหรอ โอเค นี่ mini heart เขาทำอย่างนี้ เอ๊ะเขาทำมืออย่างนี้ลูกทำมืออย่างนี้ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ